สวัสดีครับ ผมเดย์พรีเมียมครับ วันนี้จะมาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงลูกค้าชื่ออะไรครับ
ครับชาคริตพัฒนาพดุงวิทยาครับชื่อเล่นชื่อต้นครับ
นะครับพี่ต้นประกอบอาชีพอะไรครับ
ทำรีไซเคิลครับธุรกิจรีไซเคิล
นะครับ วันนี้ออกรถรุ่น
อีซูตอนเดียวครับ
นะครับพี่ต้นก็คือว่าวันนี้ออกรถอีซูซุตอนเดียวเครื่อง 3,000 เอาไปทำธุรกิจนะครับผมทำไมถึงเลือกรถอีซูซุครับ
อีซูใช้งานดีประหยัดน้ำมันรถสวยครับ
นะครับ อันนี้คือเสียงจากลูกค้าจริงแล้วทำไมถึงเลือกออกรถกับเดย์ครับผม
ครับพี่เดย์บริการดีประทับใจถูกใจครับ
ครับผมโอเคนะครับ ลูกค้านะครับสนใจรถป้ายแดงอีซูซุทุกรุ่น เบอร์โทร 0933659463 ผมกับลูกค้าลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ต้นครับ